ก็จะปิดจ็อบแล้ว
ครับผมวันนี้ก็สภาพอากาศอึมครึมแล้วตอนนี้
ค่ะเป็นคะสนุกไหมคะมาสวนสยาม
สนุกมากครับ
ค่ะคนนั้น
แต่เริ่มแต่เริ่มรำคาญไอตัวเนี้ยนะไอตัววนไปวนมานะ
คน ไหนบอกว่าป่วยอะค่ะ
แย่งซีนตลอดมันแกล้งป่วยฮะ
แล้วเล่นวอเทคก็กรีดดังด้วย
ใช่
เออ
สาวแตกบนนั้นน่ะเมื่อกี้เนี้ย
จริงเหรอ เป็นไงคะวันนี้ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆมาอัดรายการด้วย
สนุกมากครับ วันนี้สนุกมากเพราะว่า
ค่ะ
มัน
อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะเรียกร้องความสนใจไหม
เออเหมือนแบบว่าอยากจะออกด้วยมายืนเลยไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
อ่ะก็เหมือนได้มาเที่ยวด้วยเนาะ
ตลอด ใช่เหมือนได้มาเที่ยวแล้วก็มาเล่นเครื่องเล่นด้วย
อ้าว
วันนี้ก็มาเล่นเกมกับพวกพี่ดิวพี่เซนเขาครับผม
ใช่ ค่ะเคยมาเที่ยวสวนสยามไหมคะ
ครั้งแรกไม่เคยมา
จริงเหรอ
จริง
มันเฉยเฉยอ๋อ
แหมก็ที่ราชบุรีก็มีเครื่องเล่น
อ๋อ
ม้าหมุนชิงช้าสวรรค์เยอะแยะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ตัวเองต้องไปแล้วล่ะไปเตรียมตัวก่อนนะ
อ๋อได้เลยได้เลยครับได้
เขาจะได้อยู่กับตัวเองจนเลิกเลยเห็นปะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
โย่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำไมคะน้องอ้น
เออเออใส่แว่นแล้วเหรอครับ
ใส่ไปได้
เออคอลเลกชันหน่อย มีเลนไหมเนี่ย
ใส่ไม่ดีเธอนี่หายป่วยแล้วล่ะ
หายแล้วครับ
นี่เราอุตส่าห์มาแบบดูใจเหมือน
มีใจ หายแล้วหายแล้ว
ที่สวนสยามเลยเมื่อวานอยู่ด้วยกันตั้งนานก็ลืมสัมภาษณ์น่ารักปะ
ครับ สัมภาษณ์แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ได้สัมภาษณ์คนเดียวไง
อ๋อครับ
อ่าค่ะเป็นไงบ้างคะ
อุ้ย ร้อนไหม
เขียวอ่ะ ผักแดดเยอะไปหน่อย
ก็ตอนนี้นี่ก็ดีเป็นปกติแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับแฟนๆนะฮะ
ค่ะ
ปกติแล้วนี่กล้าม
เออ
นี่
ไหนดูดิ
ไม่มี
ไม่มีเออคือเมื่อวานหลังจากที่เราเจอกันค่ะแฟนคลับเป็นห่วงเพราะว่าแบบหน้าตาอ้นดูซูบซีดแต่แต่เราไม่รู้สึกแต่คนจะรู้สึกกัน
ครับ อืม อ๋อครับไม่ได้เป็นไรครับเมื่อวานครับดูจากมินิคอนเสิร์ตได้ผมใส่เต็มเลยฮะ
จัดหนักไปเลย
จัดหนักเลยคือคือเก็บแรงไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปหมดตอนบนเวทีมันจะไม่ดีๆอ่ะ อยากให้คนดูสนุกไงคนดูมาเยอะมากขอบคุณจริงๆครับ
อ่า เออ ค่ะ
ดีใจจริงๆที่แบบโหเจอแบบสี่ชั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นะเออคนอลังการแล้วก็ถือกรกฎเต็มไปหมดเลย
ขอบคุณมากเลยครับที่มากันเยอะอย่างนี้ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะทานได้ปก
วันนี้ก็คุณหมอก็ให้กินยาครับแล้วก็กินยาฆ่าเชื้อในลำไส้แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับ
ค่ะ อ่า ค่ะไม่น่าเชื่อว่าสูงใหญ่อย่างนี้จะป่วยง่ายเนาะ
คือ
สูงใหญ่
คือจริงๆก็ที่บ้านก็เป็นกันทุกคนเลยครับ
เอาละคะ
ก็กินช่วงนี้อากาศร้อนด้วยมั้งพี่ก็แบบเห็นเพื่อนๆก็ท้องเสียกันด้วย
ค่ะดูท่าจะแพ้หอยนะคะ
อืม หอยที่ค้างคืนหรือเปล่า
เออเออใช่
อืม
เพื่อนไปไหนอะตั้มอะคู่จิ้นอะ
อ๋อตั้มตั้มตั้มอยู่แถวนี้แหละครับ
คนที่ดูแลเธอทั้งคืนนะคะ
อ่าฮะเขาก็ เขามานอนด้วยครับแล้วก็แบบติน
เขามานอนด้วยเดี๋ยวเขามานอนดู
ไม่คือ คือเขามาเฝ้าผมแล้วก็
อ่า
ตอนตื่นเช้ามาเนี่ยเขาก็มีอาการแบบไม่ค่อยสบายอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าเออเดี๋ยวรีบกลับไปก่อนนะกลัวก่อนวันขึ้นคอนเสิร์ตนี้
ค่ะ อ่าอ่า
แล้วก็ผมก็กลับคอนโดไปปุ๊บเอ้ยเป็นไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ
ก็ไม่เป็นไรละก็รีบเขารู้ตัวเองอะครับก็ต้องรีบกลับไปกินยาแล้วก็นอนพัก เหมือนแบบเขาเคยบอกผมว่าเวลาไปโรงพยาบาลเงี้ยเขา
เออเขาจะรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัว
อืมครับ
ค่ะเขารู้ได้ไงอ่ะ
หืม อะไรเขารู้ได้ไงคือ
เขาร้อนพุงมากเลยแดดส่อง อ๋อ
<laughs> ก็เสื้อมันสั้นไง
บอกเลยอ่ะเป็นไง
วันหลังบอกคุณแม่ซื้อเสื้อยาวๆหน่อยนี่เสื้อตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหม
ใช่ มุกนี้เบื่อมากพี่กดพี่กด
ครับ
เดือนหน้าตัวเองเกิดแล้วนี่
อุ้ยรู้ด้วยอ่ะ
เออ ตัวเองชื่อกรกฎ
อ๋อครับ
ตัวเองเกิดวันไหนคะ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ
เออรู้ไหมว่าเราเกิดเดือนเดียวกัน
จริงสิ
เราเกิดยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
อ๋อยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอ๋อ
ค่ะ คือจะบอกว่าหาคนเดือนเกิดกรกฎาด้วยยากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยมีนะ
นะครับเพื่อนผมเต็มเลยที่เชียงใหม่
เพื่อสาทำให้ฟินค่ะเป็นไงคะวันใกล้วันเกิดแล้วมีอะไรแบบเตรียมตาเตรียม
ก็จริงๆแล้ววันเกิดของผมเนี่ยคือ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับคือเมื่อก่อนที่อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็ไปกินข้าวกับครอบครัวปกติคือผมเกิดวันเดียวกับคุณแม่
อ่า อ๋อเหรอ
อืมก็แบบเฮ้ยจริงเหรอบางทีก็แบบแอบน้อยๆนิดนึงต้องซื้อคุณต้องซื้อของขวัญให้คุณแม่อะไรอย่างงี้ <laughs> คุณแม่ต้องซื้อของบางทีแบบ วันเกิดเดียวกันอ่ะ
อ่า
ไม่มีอะไรก็กินข้าวเฉยบางทีเราอยากได้ของขวัญจากคุณแม่บ้างไงอะไรอย่างงี้ครับ
ดูงกนะ
อืม
แต่ปีนี้ล่ะคะแฟนคลับเตรียมยังไงบ้างไหมเอ่ย
<laughs> อ๋อเรื่องวันเกิดเหรอครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรครับ
ค่ะ
อืม
ก็
ครับ รอ
มารวมตัวกันหน่อย
รอติดตามกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรกันพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
กด เอ๊ะหรือไม่มีใครมาเลยอ่ะทำไงอ่ะ
อืม
กรกฎตุนแก้ว
ไม่มีใครมาเลยเหรอโอ้ย เราก็ต้อง
อย่าดิ
นั่งกินคนเดียวแล้วก็
ซื้อหอยค้างคืนมาเข้าโรงพยาบาลดีกว่า
โอ้ย
จะได้ไม่ต้อง ไม่หรอกเนาะต้องมาแหละแฟนคลับ
ครับ ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมีการจัดวันงานวันเกิดอะไรก็ขอเชิญชวนแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ
ใช่
ก็มากันเยอะๆสนุกสนานด้วยกันครับผม
อ่าถือว่าเป็นปีแรกของกรกฎเนาะ
ครับ
ค่ะอัปเดตเบาๆเห็นว่าตัวเองจะเล่นละครเหรอ
หืม
เขาเชียร์ไง ไม่หรอกมีคนถามมาอยู่ว่ามีละคร
อ๋อ ครับสำหรับเรื่องละครนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ มีการทาบทามอะไรมาครับก็ตอนนี้ก็โปรโมทเพลงตัวเองก่อนแล้วตอนนี้แบบ ก็มีเรียน acting อะไรเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ
เตรียมตัวพร้อมก่อน
อ่าค่ะฝากถึงแฟนคลับที่เป็นห่วงหน่อยนะคะ
ครับบอกถึงแฟนคลับทุกๆคนนะครับแล้วก็ถึงทุกๆคนที่เป็นห่วงด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงผมนะครับตอนนี้ผมแข็งแรงดีเหมือนเดิมแล้วครับพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับทุกๆคนแล้วขอบคุณมากจริงๆครับที่เป็นห่วงแล้ววันนั้นที่ผมไปเจอกับทุกๆคนที่ซีคอนสแควร์โอ้โหคนเยอะมาก ดีใจมากเลยพี่คือ
ไปพองโตเป้า
คือวันนั้นแบบคือผมร้องเพลงคืนจันทร์แล้วแบบผมจะร้องไห้อ่ะ
อ๋ออุ้ยเออไม่อยู่ได้อยู่ทันร้องเพลงฟังเลยนี่
มันแบบ คือผมหยุดไป ท่อนพีคคือมันมีท่อนหนึ่งที่ผมไม่ได้ซ้อมกับวง แล้ววงเขารู้ใจผม ผมแบบเฮ้ยขึ้นอ้าวท่อนเดียวกันด้วยอะไรอย่างงี้ก็ มันจะร้องไห้อ่ะตอนนั้นอ่ะ
หายป่วยเลยดู
หายป่วยเลยตอนนั้น
เออพี่เสกเนาะว่าไป
<laughs> ครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับ ที่แบบมาให้กำลังใจผมโดยตลอดนะครับ ก็ เราอยากมีอะไรตอบแทนบ้างก็ อยากจะมอบความสุขให้จริงๆครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอย่างผมจะจัดงานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รอติดตามกันดูครับว่ายังไงต่อครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ หายดีแล้วไง โอเคครับ